วัดใจคล็อปหงส์บุกเยือนปืนใหญ่ เอฟเอคัพรอบ 3 พบข้อมูลข่าวสารและ คาดการณ์ 11 ตัวผู้เล่นได้ในช่องของเฮียอวยนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานะฮะมีคิวฟาดแข้งกับทางด้าน ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับใน FA คัพรอบ 3 นะครับในค่ำคืนนี้เวลา 23:30 น.นะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ขอกำลังใจเป็นคนละ1ไลค์1แชร์นะครับช่วยกัน กดให้เฮียหน่อยละกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียนะครับเอาละเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึง ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับที่พลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานะครับมีคิวศึกFA คัพนะฮะที่จะต้องไปเยือนทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ในนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยไปเยือนอาร์เซนอลเนี่ยจะไม่มีทั้งบังโมแล้วก็เอนโดนะฮะ <laughs> ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ไปรับใช้ชาตินะครับบังโมก็ไปรับใช้ชาติอียิปต์นะฮะในการแข่งขัน African of Nation นะครับส่วนทางด้านวาตารุเอนโดนะฮะกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียว ก็มีคิวไปรับใช้ชาติให้กับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกอาเซียนคัพนะครับนะที่ทีมชาติไทยของเราก็ ไป แข่งด้วยนะฮะแต่ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บตัวเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับจะแข่งอยู่แล้วนะฮะยังเดินเอ้อระเหยกันอยู่นะครับเพิ่งจะบินไป วันนี้นะฮะ <laughs> บินไปกาตาร์วันนี้นะครับสงสัยเพิ่งได้ตั๋ว <laughs> โอเคครับ ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จะต้องไปเยือนแล้วก็ มีข่าวว่าเรียกพวกบรรดานักเตะที่ ปล่อยยืมตัวไปนะครับกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นโอเว่นเบคนะครับที่เล่นอยู่กับดันดียูไนเต็ดนะครับในลีกสกอตแลนด์นะครับที่ เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็ก น่าจะเป็นแบ็กซ้ายนะครับโอเว่นเบคนะครับโอเว่นเบคนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นทางหลานของเอียนรัชหรือเปล่านะครับนะ ดีกรีทีมชาติU21 ของทีมชาติเวลส์เลยนะฮะคนนี้ ก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ในปีนี้รู้สึกว่าจะลงไป 17 นัดแล้วฮะแล้วมีการทำประตูได้ด้วยนะครับสำหรับโอเว่นเบค แต่ทว่าเรียกกลับมานะฮะโดนติดโทษแบนติดตัวมาจากลีกสกอตแลนด์ซะงั้น ไม่สามารถลงได้นะครับในนัดนี้นะครับสำหรับ โอเว่นเบคนะครับ ส่วนเจ้าเนท ฟิลิปนะฮะแล้วก็ริสวิลเลียมนะครับก็ถูกเรียกตัวกลับมาเช่นเดียวกันนะครับเนทฟิลิปนี่ย้ายไปอยู่กับทางด้านเซลติกนะครับได้ลงเพียงแค่ รู้สึกจะลงไปเพียงแค่6นัดนะฮะซึ่งก็ น่าจะ เจอร์เก้นคล็อปน่าจะเรียกกลับมาแล้วก็เรียกกลับมาแล้วนะฮะเมื่อวานนี้มีภาพในการฝึกซ้อมกับชุดใหญ่นะครับส่วนลิสวิลเลียมนะฮะก็ไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับกับ ทางด้านอาบดีนนะฮะก็เลยเรียกกลับมานะครับแล้วก็ให้ทางด้านลิสวิลเลียมเนี่ยรู้สึกว่าจะลงไปซ้อมกับบรรดานักเตะดาวรุ่ง U21 นะครับส่วน ฟาบิโอ คาวันโยนะฮะก็น่าจะได้ย้ายตอนแรกว่าจะย้ายไปอยู่ฟูแล่มก็รู้สึกว่าจะได้เป็นทีมวูฟแฮมตันใช่ไหมนั่นแหละน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะส่วน นักเตะที่ให้ความสนใจในช่วงตลาดมกราคมก็ตามข่าวเลยนะครับทุกคนน่าจะพอทราบอยู่แล้วหลายๆคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ไม่ว่าจะเป็นโอลิเซ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกอะไรครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละฮะนะ ไว้รอชูเสื้อแล้วก็เปิดตัวทีเดียวดีกว่านะครับ ส่วนวันนี้นะครับตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆอยู่นะครับในการที่จะไปเยือนทางด้าน อาร์เซนอลวันนี้ลิเวอร์พูลก็ยังมีนักเตะที่เจ็บบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นทางด้าน ข่าวดีนะที่ซิมิการนะครับเมื่อวานนี้เฮียเห็นซ้อมในโรงยิมได้แล้วนะครับเล่น weight training อยู่นะฮะแล้วก็มีแอนดี้โรเบิร์ตสันฮะก็เริ่มวิ่งแล้วก็เริ่มเตะฟุตบอลได้แล้วนะครับส่วนทางด้านนักเตะคนอื่นๆอย่างเชลมาติป เตียโก้กันตาร่า ทางด้านสเตฟานไบเซติกนะฮะก็เห็นอยู่ในโรงยิมนะฮะ เห็นอยู่ในโรงยิม ส่วนโดมินิกสบอลไลน์นะก็น่าจะพักได้สัก2อาทิตย์นะฮะในช่วงที่มีแข่งขันฟุตบอลถ้วยนะครับแล้วก็ อีกทีหนึ่งในวันที่ จะเจอกับฟูแล่มในวันที่เท่าไหร่นะวันที่11ใช่ไหม แล้วก็จะลิเวอร์พูลก็จะมีคิวนู่นเลยนะครับพักอีก10วันเลยนะฮะก็ไปเจอกับบอร์นมัธ นะ ถ้า แข่งนัดนี้แล้วดันและมีผลแพ้ชนะนะถ้าเสมอกันก็ต้องเตะใหม่นะก็จะไม่ได้พักนะครับทางด้านลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องรอดูกันว่า เจอร์เก้นคล็อปจะเอายังไงนะ <laughs> ในการจัดตัวผู้เล่นลงมาเจอกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนเขานี่ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนว่าอาร์เซนอลนี่ก็ ผลงานในการที่ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะครับในถ้วย FA คัพนะครับก็ใครก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลนี่เป็นเจ้าพ่อของฟุตบอล FA คัพเลยนะครับเป็นแชมป์มากที่สุดนะครับในฟุตบอล FA คัพนะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ก็มีนักเตะให้ใช้งานเท่าที่มีนะครับตอนนี้ได้ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์กลับมานะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าจะ ให้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 หรือเปล่าในตำแหน่งวาตารุเอนโดนะครับเพราะว่า เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่จะไปเล่นในตำแหน่งนั้นได้ดีเท่ากับแม็กอลิเตอร์นะครับณตอนนี้นะ ถ้าเราไม่มีวาตารุเอนโดนะครับ ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่านัดนี้จะเอายังไงสำหรับเจอร์เก้นคล็อป ถ้านัดนี้นะครับเฮียวัดไปเลยครับว่าจะอยู่หรือจะไปนะฮะ ถ้าอยู่ก็ต้องใส่ให้เต็มที่นะครับถ้าจะไปก็ ขอไว้ลายหน่อยละกันนะยังไงก็คงต้องเล่นให้เต็มที่นะครับเพราะว่า ถ้าเราได้ไปต่อเราก็ไม่ต้องมีนัดใน นัด replay นะฮะเพื่อที่จะไม่ต้องมาเล่นใหม่นะครับ ถ้าเราชนะไปเลยหรือแพ้ไปเลยตกรอบไปเลยเนี่ยก็สบายก็ไปแค่ ในวันที่ 11 ที่จะต้องไปเจอกับ ที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านฟูลแลมนะครับในฟุตบอลลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับแล้วก็จะพักยาวเลยนะครับ10 วันแล้วก็จะไปเจอกับทางด้านบอร์นมัธนะครับนะ แล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลก็ น่าจะเลือกวิธีการที่ว่าวัดกันไปเลยดีกว่าสู้กันไปเลยนะครับ วันที่ 7 และวันที่ 11เนี่ยเจอกันเนี่ยวัดกันไปเลยนะใส่ตุ้มๆแล้วก็ไปพักทีเดียว10 วันขอแค่อย่างเดียวอย่ามีนักเตะเจ็บเพิ่มเลยแล้วกันนะครับนะ ส่วน 11 ตัวที่คาดว่าน่าจะได้ลงในวันนี้นะครับสำหรับเฮียคิดว่า ผู้รักษาประตูน่าจะเป็น ทางด้านอาริซงเบเกอร์นะครับเพราะว่า ทางด้านอาร์เซนอลคงไม่ส่งตัวสำรองลงแน่เพราะว่าตัวสำรองของอาร์เซนอลก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากนะครับ นะก็จะหน้าเดิมๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็น่าจะต้อง ใช้ตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับมากกว่าเควินเคเลเฮอร์นะครับ น่าจะเป็นทางด้านอลิซงเบเกอร์นะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟอาจจะสลับนะครับในการใช้ ทั้งเวอร์กิลฟันไดแล้วก็ โกนาเต้รวมไปถึงคอนซ่าอาจจะได้สลับกันลงนะครับ ทางด้านแบ็คขวาก็น่าจะเป็นทางด้าน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นทางด้านโจโกเมสนะครับ มีตัว spare อยู่ที่ลุคเชมเบอร์หรือไม่ก็ไอ้เจ้าหนูสแกลลอนนะครับซึ่งอุตส่าห์เรียกโอเว่นเบคมาดันใช้การไม่ได้ซะนี่ ส่วนตรงกลางนะครับก็มีให้เลือก อย่างเช่นอเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะครับเกอร์ติสโจนที่กำลังโชว์ฟอร์มดีนะฮะแล้วก็ ฮาวิเอเลียตรวมไปถึง แลนกาเฟนเบิร์ดนะครับแล้วก็ อาจจะใช้โคดี้กักโปลงมาต่ำหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่เฮียคิดว่าน่าจะเป็น3ตัวนี้นะครับกาเฟนเบิร์ดนะครับ เกอร์ติสโจนแล้วก็อเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะครับ ส่วน ตรงแนวรุกนะครับก็น่าจะเป็นโชต้านะฮะแล้วก็เอเลียต แล้วก็เป็นทางด้าน ดาวิดนูนเยสนะครับ หรือถ้าไม่ใช่เป็นแผนแบบนี้อาจจะใช้เกอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตแล้วก็ทางด้านอเล็กซิสแมคลิเตอร์เล่นเป็นกองกลางนะครับแล้วก็ใช้ดาวิดนูนเยส โชต้าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกันนะฮะ น่าจะเป็นชุดแบบนี้นะครับเท่าที่เฮียคิดว่าน่าจะได้ลงในวันนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางด้านเจนคอป จะจัดตามที่เฮียบอกหรือเปล่านะครับถ้าจัดตามที่บอกก็คือผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับใช้ พี่ไดเลยนะฮะแล้วก็ยืนคู่กับจาเรลคอนซ่านะครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นโจโกเมสนะครับกองกลางเป็น แม็กอลิเตอร์ เล่นทางด้านเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะฮะแล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นเคอร์ติสโจนทางด้านฝั่งขวาเป็นฮาวิเอเลียตแล้วก็ แนวรุกนะครับ ด้านบน3ตัวก็จะมีโชต้านะครับ ดีอาร์ตนะครับเล่นทางด้านซ้ายนะครับ นูนเยสเล่นเป็นทางด้านหน้าเป้าหรือว่าอาจจะถ่างมาเป็นริมเส้นด้านขวาได้นะครับแล้วก็ให้โชต้าไปเล่นหน้าเป้าได้นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีตัวสอดแทรกนะครับได้อีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นโคดี้กักโปกาเฟนเบิร์ดนะครับรวมไปถึง ดาวรุ่งคนอื่นๆอย่าง คอนเนอร์แบตรี่นะครับนะที่จะมาเล่นแบ็คขวาได้แทนทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คซ้ายก็จะมีสแกนลอนนะครับที่สามารถแทนทางด้าน โจโกเมสได้นะครับแล้วก็ควอนซ่า โคนาเต้ก็สามารถสลับกันลงได้นะฮะกองหน้าก็มีให้ใช้อย่างประหยัดนะครับก็ใช้กันอย่างประหยัดด้วยที่สำคัญถ้าสร้างโอกาสได้แล้วก็ ใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดละกันนะฮะในการยิง <coughs> ก็มาดูผลงานของเจเกนคล็อปนะครับในถ้วยนี้นะครับสำหรับ FA Cup นะฮะ ปี 2015-2016 เนี่ยตกรอบ 4 นะครับนะ 2016 2017 ก็ตกรอบ 4 เหมือนกัน 17 2017 2018 ก็ตกรอบ 4 นะครับ 2018 2019 นะครับตกรอบ 3 เนี่ยฮะรอบนี้แหละนะครับ แล้วก็ทางด้านปี 2019 2020 นี่ตกรอบ 5 นะครับ 2020 2021 นี่ตกรอบ 4 นะครับมี 2021 2022 นะครับที่ได้แชมป์นะฮะนะในการเอาชนะจุดโทษ จากเชลซีนะปีที่แล้วก็ตกรอบ 4 นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แล้วก็ พูดถึงข้อมูลข่าวสารว่ามีอะไรคืบหน้ากันบ้างนะครับสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะฮะ ก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาชมจนจบก็ ฝากกำลังใจช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันกดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ 23:30 น.นะครับอย่าลืมไปเชียร์ทีมรักของเรานะครับทีมโปรดจะไม่โปรโมทได้อย่างไรวันนี้นะครับให้วัดกันไปว่าจะเข้ารอบไหมนะครับจะไปต่อไหมหรือว่าหยุดแค่นี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูล ยังไงเราสาวกหงส์แดงก็ เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วนะครับ จะไปต่อหรือว่าจะหยุดก็เชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับเฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะมาสรุปกันว่าเมื่อค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในคลิปหน้านะฮะ โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ